สนับสนุนรายการโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพจากธนาคารออมสิน
โอ อาร์ พร้อมร่วมสร้างโอกาสไปกับคุณ โอ อาร์ โอกาส
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะพาท่านผู้ชมมาที่งาน Future Energy Asia and Future Mobility Asia ซึ่งเป็นงานนิทรรศการและการประชุมสุดยอดด้านพลังงานค่ะ ท่านผู้ชมคะในงาน Future Energy Asia และ Future Mobility Asia ที่เพิ่งจบไปเมื่อ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาภาครัฐและภาคเอกชนได้ผนึกกำลังสร้างการเปลี่ยนแปลงด้านพลังงานสะอาดระดับนโยบายภาครัฐประกาศเดินหน้าแผนพลังงานชาติเพื่อมุ่งสู่อนาคตแห่งพลังงานสะอาดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซี อี โอ ปตท.คุณอรรถพลฤกษ์พิบูลย์บรรยายในหัวข้อเส้นทางลัดสู่การเปลี่ยนแปลงด้านพลังงานของประเทศไทยบทบาทของก๊าซธรรมชาติพลังงานหมุนเวียนและจุดมุ่งหมายของอุตสาหกรรม อี วี ในประเทศไทยด้านคุณมนตรีลาวัลชัยกุล ซี อี โอ ของปตท.สผ.บอกว่าปตท.สผ.ได้เริ่มศึกษาและพัฒนาโครงการดักจับและกักเก็บคาร์บอนหรือ ซี ซี เอส เป็นครั้งแรกในประเทศไทยนำร่องที่โครงการอาทิตย์ในอ่าวไทยเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์คุณมนตรีบอกว่าโครงการ ซี ซี เอส ในประเทศไทยจะประสบความสำเร็จได้นั้นต้องอาศัยองค์ประกอบอื่นๆที่เกี่ยวข้องเช่นด้านนโยบายด้านกฎหมายซึ่งต้องได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและองค์กรหลายๆฝ่ายในการผลักดันและส่งเสริมเพื่อนำเทคโนโลยี ซี ซี เอส มาใช้ในประเทศไทยอย่างเป็นรูปธรรม
ในสู่การสู่การเปลี่ยนแปลงด้านพลังงานเนี่ยในกลุ่มปตทได้มีการลงทุนยังไงบ้างคะ
การใช้ตัวพลังงานเดิมๆ ที่เราเรียกว่าไฮโดรคาร์บอน พวกถ่านหิน น้ำมัน หรือว่าก๊าซธรรมชาติ มีแนวโน้มเปลี่ยนไปในอนาคตปตทเองก็มีการปรับตัว เรามีวิสัยทัศน์ใหม่ของตัวองค์กรขึ้นมานะ เป็น Powering Life with Future Energy and Beyond เราจะขับเคลื่อนทุกชีวิตด้วยพลังงานอนาคต เราตั้งเป้าว่าตัว Future Energy and Beyond เนี่ยสัดส่วนการลงทุนจะถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ภายในปี สองพันสามสิบ การปรับเปลี่ยนแนวทางในการลงทุนของเรา เราก็จะไปลงทุนในพลังงานทดแทนมากขึ้น อีกธุรกิจก็คือเรื่องของรถไฟฟ้า อี วี Value Chain นะ ก็มีการจัดตั้งบริษัทที่เรียกว่าบริษัทอรุณพลัส เพื่อจะดูเรื่องของการลงทุนของธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้าตลอดทั้ง Value Chain ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ในเรื่องของการ สร้างโรงงานผลิตรถไฟฟ้า เรามีการร่วมลงทุนกับบริษัท Foxconn นะครับในการที่สร้างโรงงานผลิตรถไฟฟ้า ถือเป็นโรงงาน โอ อี เอ็ม สามารถรับผลิตรถไฟฟ้าตามการดีไซน์ของรถไฟฟ้าแต่ละยี่ห้อได้นะครับ
ตัวโรงงานผลิตยานยนต์ไฟฟ้านี่กำลังจะตอกเสาเข็มแล้วในเมืองไทยเนี่ยและคิดว่าจะเริ่มผลิตรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกได้เมื่อไหร่คะ
ครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คืออีก สอง ปีนะครับ
อืมค่ะ
Charging Station เราก็มีทั้งในสถานีบริการก็จะให้มีให้ได้ ห้าร้อย แห่งภายในสิ้นปีนี้
ถ้ามองในมุมเรื่องของก๊าซธรรมชาติหรือว่า แอล เอ็น จี เนี่ยประเทศไทยมีความต้องการใช้เยอะ ตรงนี้นโยบายหลักของกลุ่มปตทเป็นยังไงคะ
ในพลังงาน สาม ตัวถ่านหินน้ำมันก๊าซเนี่ยก๊าซธรรมชาติถือว่าเป็นฟอสซิลที่สะอาดที่สุด
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าตัวก๊าซธรรมชาติเนี่ยยังมีอนาคตและยังใช้อีกยาวนานนะถือว่าเป็นพลังงานช่วงเปลี่ยนผ่านนะเพราะฉะนั้นปตท.เองก็ตั้งเป้าที่จะให้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็น แอล เอ็น จี Hub เพราะว่าเรามีความต้องการใช้ที่สูง เรามีตัวท่ารับมี infrastructure ที่พร้อมปตท.เองตั้งเป้าที่จะมีการซื้อขายตัว แอล เอ็น จี เนี่ยภายในปี สองพันสามสิบ เนี่ยให้ได้ เก้า ล้านตันต่อปีนะครับ ก็จะไม่ใช่เป็นการแค่นำเข้า แอล เอ็น จี มาใช้ในบ้านเรา แต่จะเป็นการซื้อมาขายไปด้วย เป็นการเทรดด้วย อย่างเช่นปีที่แล้วเราก็มีการนำตัว แอล เอ็น จี เข้ามานะในประเทศไทย แล้วก็มีการส่งออกกลับไปที่ประเทศญี่ปุ่น จีน กัมพูชา ประเทศลาว
ค่ะ
นะอันนั้นก็เป็นความตั้งใจที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นฮับของ แอล เอ็น จี ครับ
หัวใจสำคัญที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นฮับของ แอล เอ็น จี ได้จริงๆเนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างคะ
อย่างแรกว่าเรามีตัวความต้องการใช้เป็นเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ตัวความต้องการใช้เนี่ยไปคุยกับคู่ค้าเพื่อที่จะหาแหล่ง supply ที่จะซื้อเข้ามาในประเทศ อันที่สองเรามีตัวโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยพร้อม ถ้ารับก็ต้องเป็นท่ารับเฉพาะกำลังการรับของ แอล เอ็น จี ของเราเนี่ยจะได้ถึง สิบเก้า ล้านตันต่อปี ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
ความต้องการใช้เราเท่าไหร่คะต่อปี
ปีนี้ประมาณ แปด ล้านตัน การเป็นฮับเนี่ยก็คือว่าให้ไทยเป็นศูนย์กลางในการซื้อมาขายไป
ท่านผู้ชมคะ ปตทสผเขาประกาศ Net Zero ปี สองพันห้าสิบ ค่ะ กลไกสำคัญที่จะมุ่งสู่ Net Zero ได้เร็วเนี่ยก็คือการดักจับแล้วก็กักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ไว้มาขอความรู้กัน หลักการทำงานมันเป็นยังไงคะ
คือเราเริ่มจากการดักจับ แล้วก็เอาดักตัว ซี โอ ทู ที่ดักจับมาแล้วเนี่ยเอาไปกักเก็บ
เรานำก๊าซธรรมชาติจากใต้ท้องทะเลขึ้นมา แล้วพอนำขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์ปนอยู่ด้วย
ใช่ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาไอ้ของเหลวตัวเนี้ยที่เรานำขึ้นมาจากใต้ดินเนี่ยครับมาปรับคุณภาพ การปรับคุณภาพเนี่ยครับมันก็คือการทำให้ตัวมีเทนหรือปิโตรเลียมเราเนี่ยบริสุทธิ์มากขึ้นก่อนที่จะส่งไปที่ฝั่ง
แล้วตัวคาร์บอนไดออกไซด์ไปไหนต่อคะ
ขบวนการ ซี ซี เอส อะครับก็คือจะวางแผนในการที่จะเอาคาร์บอนไดออกไซด์ที่แยกมาปุ๊บเนี่ยส่งกลับไปที่ท้องทะเลเหมือนเดิม คือเราจะส่งต่อมาที่ที่หนึ่งที่มีคุณสมบัติชั้นหินที่เหมาะสมสำหรับกักเก็บ ซี โอ ทู
คาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกกักเก็บเนี่ยจะลงไปเก็บใต้ท้องทะเลลึกลงไปเนี่ยเกือบเกือบสองกิโลเมตรเลย
ใช่
แล้วจะเริ่มไปกักเก็บที่แหล่งอาทิตย์นี่เมื่อไหร่คะ
น่าจะเริ่มต้นได้ภายในเป็นปี สองพันยี่สิบหก นะครับ
ก็คือช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์เอาไปเก็บไว้นะคะ แล้วก็มุ่งสู่
ใช่ใช่
Net Zero ได้เร็วขึ้นด้วย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมคะ flare gas หรือว่าแก๊สที่เหลือจากกระบวนการผลิตนะคะ ที่ปล่อยทิ้งไปตรงปลายปล่องเนี่ยเราเห็นเป็นเปลวไฟเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันมีไฮโดรคาร์บอน ถ้านำคาร์บอนมาใช้ประโยชน์ได้ ขอความรู้หน่อยสิคะเป็นยังไงคะ
โครงการนี้เราเปลี่ยน flare gas ที่เหลือทิ้งอะค่ะให้เป็นวัสดุที่มีมูลค่าสูงขึ้น เรียกว่าผงคาร์บอนนาโนทูบเราจะนำแก๊สส่วนเหลือทิ้งเนี่ยค่ะเข้ามาในเครื่อง reactor ที่เราออกแบบเอง แล้วเราก็มีการพัฒนาหา catalyst ที่เหมาะสมในการเปลี่ยนแก๊สตรงนี้ค่ะให้เป็นผงคาร์บอนนาโนทูบ
หมายถึงว่าจาก flare gas ตรงปลายปล่องที่เห็นเป็นเปลวไฟเนี่ยเกิดเป็นผงคาร์บอนดำๆแบบนี้
ใช่ค่ะ เราก็มีการต่อยอดเอาผงตัวนี้ที่มีคุณสมบัติโดดเด่นเรื่องการนำไฟฟ้า เอาไปใช้ในงานกลุ่มแบตเตอรี่หรือ Energy Storage เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มีงาน Composite Material ที่ไปเพิ่มความแข็งแรงให้วัสดุโดยที่ได้น้ำหนักที่เบาเนี่ยค่ะ
อันนี้ใช้งานจริงหรือยังคะ
ตอนนี้เรามีการผลิตทดสอบทดลองจริงที่ไซต์ที่ เอส วัน จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ หลังจากได้ผงคาร์บอนนาโนทูบเนี่ยเรามีการไปทดลองจริงใช้ในงานด้านแบตเตอรี่ พวก Energy Storage วัสดุขั้นสูงต่างๆ
เอามาเป็นส่วนหนึ่งใน Energy Storage ก็คือระบบกักเก็บพลังงานได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ขอบคุณที่ให้ความรู้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของปตทสผนะคะ ที่มุ่งสู่ Net Zero ค่ะ แวะมาดูที่บูธนะคะ เจอเจ้าตัวสีเหลืองๆนี้เป็นยานยนต์ที่มุดลงไปใต้ท้องทะเลไปทำอะไรบ้าง
Explorer หรือว่ายานยนต์ใต้น้ำอัตโนมัตินะครับ ความสามารถของตัวนี้ก็คือวิ่งตามท่อปิโตรเลียมนะครับ ได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับ
หมายถึงว่าลงไปใต้น้ำได้เลย
ใช่แล้ว
ลึกได้แค่ไหนคะ
ที่ สองร้อยห้าสิบ เมตร
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยได้ใช้งานจริงยังคะ
เคยไปใช้งานที่แท่นอาทิตย์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เขาสำรวจอะไรบ้าง
สำรวจความเสียหายที่อยู่ภายนอกของท่อนะครับ อย่างเช่นมีแหหรือว่ามีสมอมาพาดที่ท่อหรือไม่นะครับ หรือว่าดินที่รองใต้ท่อมันมีอาการที่ทรุดหรือเปล่า สามารถดูพวกปริมาณปลาหรือปะการังที่อยู่บริเวณสัมปทานของเราได้อีกด้วยครับ หลักการของมันคือเราจะโปรแกรมไปก่อนว่าอยากจะให้เขาทำภารกิจอะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อยากให้วิ่งตามท่อจากแท่นนี้ไปแท่นนี้นะครับ เราโปรแกรมไปก่อน จากนั้นปล่อยปล่อยลงน้ำแล้วเขาก็จะวิ่งไปหาท่อทำงานเองโดยอัตโนมัติ แล้วเขาก็จะมีเซ็นเซอร์ในการที่จะเก็บข้อมูลต่างๆ อย่างเช่นภาพนะครับ อย่างเช่นโปรไฟล์ของพื้นทะเล แล้วก็พวกติดตั้งเซ็นเซอร์ที่เกี่ยวกับวัดคุณภาพน้ำได้เหมือนกันครับ
ขอบคุณที่ให้ความรู้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ
และในงานนี้นะคะกลุ่มปตท.ได้ผนึกกำลังพันธมิตรทั้งภาครัฐและภาคเอกชนจัดตั้ง Thailand ซี ซี ยู เอส Consortium โดยมีเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นับว่าเป็นก้าวสำคัญของความร่วมมือระดับประเทศเพื่อมุ่งสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero
เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะถึงจะกลับมาค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบางจากพัฒนานวัตกรรมธุรกิจอย่างยั่งยืนไปกับสิ่งแวดล้อมและสังคม โยคะนมัสเตสอนโยคะตามตำราโยคะดั้งเดิม
ท่านผู้ชมคะดิฉันอยู่ที่บางน้ำผึ้งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะพอพูดถึงบางน้ำผึ้งท่านผู้ชมคิดถึงอะไรคะดิฉันจะคิดถึงตลาดน้ำบางน้ำผึ้งค่ะเขาจะเปิดการวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดเท่านั้นแต่วันนี้เนี่ยเรามาวันธรรมดาค่ะเพราะว่าเราจะมาดูสิ่งที่ชุมชนที่นี่เขากำลังร่วมสร้างร่วมปั้นกันอยู่ค่ะก็คือเรื่องของผึ้งชันโรงนี่ค่ะที่เห็นเรียงรายกันเป็นกล่องกล่องกล่องอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็มีผึ้งตัวจิ๋วๆบินวิ่ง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 อยู่อย่างนี้ก็คือผึ้งชันโรงค่ะแล้วกำลังจะสร้างรายได้ให้กับชุมชนในอนาคตนี้ด้วยค่ะโดยมีบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงในโครงการ Big Brother พาท่านผู้ชมมาคุยกับประธานกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่เกษตรกรผู้เลี้ยงผึ้งชันโรงตำบลบางน้ำผึ้งคุณลุงสมศักดิ์นะคะ
ครับ
ทำไมบางน้ำผึ้งจู่ๆมาเลี้ยงผึ้งชันโรงคะปกติเราจะเห็นทางภาคใต้ที่เลี้ยงเยอะๆ
ครับ ครับบางน้ำผึ้งชื่อบางน้ำผึ้งต้องมีผึ้งครับ
เมื่อก่อนมีเยอะไหม
เมื่อก่อนมีเยอะครับมีผึ้งหลายชนิดเลยปัจจุบันนี้มันน้อยลงไปเยอะเลยเนื่องจากพื้นที่ทำการเกษตรลดน้อยลงเราเห็นว่ามันมีความสำคัญ ที่จะให้อยู่คู่กับตำบลบางน้ำผึ้งก็เลยมีการเลี้ยงผึ้งชนโรงขึ้นครั้งผึ้งชนโรงเป็นผึ้งพิเศษที่ไม่มีเหล็กใน เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ต่อย
ค่ะ มาเลี้ยงกันเมื่อไหร่ยังไง
เริ่มต้นเลี้ยงตั้งแต่ปีหกสามครับหยุดบ้างเลี้ยงบ้างเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดแรงเราก็หยุดไปเริ่มเร็วขึ้นคือช่วงนี้แหละครับปีหกห้านี่แหละครับ นะฮะโดยการสนับสนุนจากบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน
ผึ้งชันโรงอ่ะดูมันตัวจิ้วๆตัวนิดเดียวอย่างเงี้ยมันให้น้ำผึ้งมากน้อยแค่ไหนแล้วราคามันเป็นยังไง
ครับ ผึ้งชนโรงเนี่ยตัวเล็กมากเพราะฉะนั้นปริมาณที่เขาไปเก็บน้ำหวานมาจากดอกไม้แต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะได้มาน้อยมากนิดเดียวเองกว่าจะได้ปริมาณจำนวนสักแก้วหนึ่งหรือถ้วยหนึ่งเนี่ยใช้เวลานานนะครับ
อันนี้เหมือนเป็นเป็นรังของเขาเป็นบ้านของเขา
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเขาจะออกบินออกไปหากินเมื่อไหร่แล้วจะกลับเมื่อไหร่คะ
เช้าไปเย็นกลับครับ
อ๋อมานอนที่นี่
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> แล้วก็เอาน้ำหวานมาเก็บที่นี่
เช้าไปเย็นใช่ถูกต้องรังหนึ่งมีจำนวนตัวไม่ใช่น้อยๆนะครับห้าร้อยหกร้อยตัวถึงพันตัว
ผึ้งชันโรงรังหนึ่งสร้างรายได้ได้ยังไงบ้างอะ
ครับ ผึ้งชันโรงตอนหนึ่งรังเนี่ยนะครับปีหนึ่งเขาจะเก็บน้ำหวานได้สองครั้งประมาณแปดร้อย มิลลิลิตร ก็จะได้ราคาประมาณสัก หนึ่งพัน บาทต่อรังต่อปี
หนึ่งรังสร้างรายได้ประมาณ หนึ่งพันบาทต่อปี
หนึ่งพัน บาท ต่อปี
โหแบบนี้ก็ต้องขยายรังให้เยอะๆๆๆๆๆ
ใช่ครับ ครับที่ตั้งกลุ่มเนี่ยมีประมาณห้าสิบกว่ารัง
ค่ะ
ถ้าหากทั้งบางน้ำผึ้งปัจจุบันนี้รังแบบนี้จะมีอยู่ประมาณสามร้อยขึ้นซึ่งเราจะต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเป็นห้าร้อยเป็นเจ็ดร้อย แปดร้อย
ค่ะ
เพื่อให้ได้ปริมาณน้ำผึ้งชันโรงให้มากขึ้น
ปีหนึ่งได้ไม่ถึงลิตรอ่ะ
ไม่ถึงลิตร
มันได้น้อยกว่าผึ้งธรรมดาเนอะ
ใช่ครับได้น้อยกว่าแต่ว่าราคาจะสูงกว่ามากเลยเนื่องจากว่าน้ำผึ้งชันโรงในหายากมีคุณค่าทางอาหารสูงจึงทำให้ราคาสูงที่กลุ่มแปลงใหญ่เนี่ยจะขายอยู่ในราคาประมาณลิตรละ สองพัน บาท
ลิตรละ สองพัน
ใช่ครับ
แพงกว่าน้ำผึ้งธรรมดาประมาณสักเจ็ดเท่าตัวและที่สำคัญตัวผึ้งชันโรงก็จะเป็นตัวช่วยผสมเกสรทำให้ระบบนิเวศมันดีขึ้นด้วย
ต้องครับ
วันนี้กลุ่มลุงสมศักดิ์เนี่ยมีกันประมาณกี่คน
ที่เราจะตั้งครั้งแรกก็ประมาณสามสิบหกราย เวลานี้ก็มีมาถึงห้าสิบกว่ารายแล้วครับ
ชุมชนก็ให้ความสนใจที่จะเลี้ยงผึ้งชันโรงนะคะเพื่อเป็นรายได้เสริม
ครับ
นึกถึงบางน้ำผึ้งให้นึกถึง
ผึ้งชันโรงครับ
ผึ้งชันโรงนะคะในอนาคตถ้าชุมชนร่วมกันสร้างนะคะก็จะเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนแล้วก็เป็นรายได้เสริมของชุมชนด้วย
ถูกต้องครับ
นะคะเดี๋ยวเราไปคุยกับบางจากกันค่ะว่าเข้ามาสนับสนุนอย่างไรบ้างนะคะขอบคุณคุณลุงค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมคะนี่เป็นน้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งชันโรงค่ะกว่าจะได้ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เนี่ยใช้เวลาเกือบเกือบครึ่งปีทีเดียวนะคะแล้วก็ขายได้ราคาดีด้วยสร้างรายได้ให้กับชุมชนที่บางน้ำผึ้งนะคะบางจากเข้ามามีบทบาทในการช่วยเหลือชุมชนอย่างไรบ้างมาคุยกับคุณกลอยตาผู้บริหารบางจากสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณกลอยตาคะบางจากเข้ามาทำอะไรในโครงการ Big Brother กับที่นี่คะ
ก่อนที่จะมาเป็นน้ำผึ้งเนี่ยจริงๆบางจากอยู่ตรงนี้มานานละเพราะว่าเราเราอยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะคะถือว่าเป็นเพื่อนบ้านของเราชุมชนบางน้ำผึ้งฝั่งบางกระเจ้านี้นะคะพื้นที่พระประแดงเราก็ดูแลเหมือนกับที่เราดูแลชุมชนรอบๆโรงกลั่นนะคะชื่อบางน้ำผึ้งบอกอยู่แล้วว่าอัตลักษณ์ควรจะเป็นเรื่องของผึ้ง
ค่ะ ลุงสมศักดิ์เขาบอกว่าเมื่อก่อนผึ้งเยอะตอนหลังๆผึ้งน้อยลงก็เลยมาเลี้ยงผึ้งชันโรง
ใช่ ถูกต้องค่ะแล้วทางท่านอาจารย์สมศักดิ์ซึ่งเป็นปราชญ์เกษตรแผ่นดินจังหวัดสมุทรปราการเมื่อปีหกสามช่วงโควิด อาจารย์ก็มองว่านอกจากในเรื่องของอัตลักษณ์ของพื้นที่แล้วเนี่ยน่าจะช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจของคนในพื้นที่ด้วยก็เลยรวมกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงชันโรงแล้วก็ผลิตออกมาเป็นน้ำผึ้งชันโรงนะคะก็เลยมาคุยกับบางจากในฐานะเพื่อนบ้านที่อยู่ด้วยกันมานานว่าจะรวมกลุ่มเนี่ยก็ต้องมีการสนับสนุนประมาณนึง
ค่ะ
ยิ่งกว่ายินดีเลยค่ะ เพราะว่าเราเองเราก็มองว่านอกจากเป็นการสนับสนุนเพื่อนบ้านของเราแล้ว มันคือการสนับสนุนธรรมชาติ เพราะผึ้งก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่
ใช่ สร้างระบบนิเวศ
ใช่ สร้างระบบนิเวศ สนับสนุนในเรื่องของการก่อตั้งรวมตัว เป็นเงินทุนที่ให้อาจารย์ได้มาเชิญชวนเกษตรกรมามารวมกันนะคะ แล้วก็เริ่มผลิตน้ำผึ้งชันโรงออกมา แล้วก็เริ่มมีการแปรรูปค่ะ
วันนี้นอกจากเป็นน้ำผึ้งใส่ขวดแบบนี้แล้วเนี่ยมีการแปรรูปเป็นอะไรบ้างที่เราเข้ามาสนับสนุนคะ
ค่ะ แชมพู สบู่ โลชั่น หรือตัวน้ำผึ้งที่เป็นผลิตภัณฑ์ วันนี้พอเราไปร่วมกลุ่มกับ Big Brothers เนี่ยก็เป็นการต่อยอดของงานวิจัยของทางวชนะคะสำนักงานวิจัยแห่งชาติ
ค่ะ
ซึ่งจะทำให้ผึ้งเนี่ยสามารถที่จะมีอาหารได้มากขึ้น โดยเฉพาะยิ่งอย่างในช่วงหน้าฝนเนี่ยซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ที่ผึ้งจะออกไปหาอาหารได้น้อย
ออกจากรังได้ยาก
ถูกต้องนะคะก็เพราะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราได้อาหารที่มาจากงานวิจัยนั้นมามาช่วยทางนี้ อย่างเรื่องแรกก็เรื่องของผลิตภัณฑ์ที่สามารถจะมีได้มากขึ้นตลอดทั้งปี อย่างที่สองก็คือเอาความเป็นบางจากมาช่วยดู มีอะไรบ้างที่เรามาช่วยได้ อาจจะเป็นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์การออกแบบโลโก้
พอมีผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
การตลาดเนี่ยสำคัญท่านผู้ชมคะแล้วบางจากเข้ามาช่วยเรื่องการตลาดยังไง
วันนี้เนี่ยที่ทางกลุ่มเกษตรกรของอาจารย์จำหน่ายอยู่ก็คือพื้นที่ใกล้ๆ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งหรือว่าในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แน่นอนพอบางจากเข้ามาเราก็ต้องมาช่วยในเรื่องของช่องทางการตลาด ไม่ว่าจะเป็นลองดูว่าจะมีไปดูในแพลตฟอร์มออนไลน์ หรือมีช่องทางอื่นๆ เช่นปั๊มของเรานะคะ หรืออินทนิน อย่างอินทนินของเราเนี่ยมีเมนูที่เป็นกาแฟที่ใส่น้ำผึ้ง มีโอกาสที่น้ำผึ้งชันโรงของทางบางน้ำผึ้งเนี่ยจะได้ไปอยู่ในเมนูของอินทนินเป็นต้นค่ะ
เพื่อให้ชุมชนมีรายได้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะถ้ามาเที่ยวตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะอย่าลืมถามหานี่ค่ะต้องมาซื้อน้ำผึ้งชันโรงนะคะซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของที่นี่นะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย บริษัท ยู เอ ซี Global จำกัดมหาชน ก้าวต่อไปอย่างยั่งยืน
ท่านผู้ชมคะการแข่งขันของธุรกิจสถานีบริการน้ำมันวันนี้ต้องบอกว่าเข้มข้นมากขึ้นดุเดือดมากขึ้นนะคะเพื่อช่วงชิงลูกค้านั่นเองค่ะวันนี้พาท่านผู้ชมมาดูกลยุทธ์ของ พี ที มาคุยกับ ซี อี โอ ค่ะคุณพิทักษ์คะเห็น ซี อี โอ เห็นผู้บริหารเองเนี่ยมาเต็มหน้าลานสถานีบริการน้ำมันเลยมาทำอะไรกันคะ
เรามีโครงการ Service Volunteer นะครับ ปีนี้เป็นปีที่ สี่ แล้ว ถ้าพูดถึงเรื่องสถานีบริการน้ำมันเนี่ย การ service นะครับ ถือเป็นปัจจัยหนึ่งที่ สร้างความแตกต่าง เราถึงได้มีโครงการนี้ขึ้นมา โครงการนี้เป็นโครงการที่เราได้ให้พนักงานและผู้บริหารจากสำนักงานใหญ่มาลงในหน้างานจริง เพื่อผู้บริหารและพนักงานจะได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยหน้างานเขาทำงานกันเป็นยังไง หน้างานทำงานหนักแค่ไหน น้องๆบริการเป็นยังไงที่สำคัญเรื่องของการบริการเราให้ความสำคัญของลูกค้า ทุกๆ คนที่มาลงในสถานีบริการ วันนี้จะได้มีโอกาสพูดคุยกับลูกค้าจริง ๆ พูดคุยในเรื่องความต้องการของลูกค้า
ทำมา สี่ ปีแล้วเนี่ย feedback เป็นยังไงบ้างคะ
ปีแรก ๆ ลูกค้าจะงงนะครับ ลูกค้าจะงงว่ามันคืออะไรไปทำอะไร
มันทำอะไรกัน
สิบสอง อาทิตย์จากนี้ไปนะครับ อาทิตย์ที่เป็นอาทิตย์ที่สอง
ค่ะ
เป็น สิบสอง อาทิตย์ที่เราลงมาช่วยจริง ข้อมูลที่เราได้จากลูกค้าไป เราก็นำไปปรับปรุงไปแก้ไข เพื่อทำให้การบริการลูกค้าดียิ่งยิ่งขึ้นไป
นี่คือเป้าหมายของผู้บริหาร ต้องการจะรับรู้ว่าผู้ใช้บริการต้องการอะไร
ลูกค้าก็จะมาคุยกับเราเลย บอกน้องน้องน้องพี่เติมน้ำมันเนี่ยมันใช้บัตรเครดิตจะจะได้แต้มได้ไหมอย่างเงี้ยครับ เราก็บอกอ๋อโอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าโปรแกรมของพวก corporate card
ในแง่ของยอดขาย การเข้าปั๊มซ้ำเนี่ยมันมันเกิดขึ้นไหมคะ
ในช่วงที่เราทำ volunteer เนี่ยนะครับ จะเป็นการรับสมัครบัตรสมาชิก บัตรเขียว บัตร Premier Card ก็จะเพิ่มขึ้น
ค่ะ
การจำหน่ายบัตรตัว Max Plus นี้ก็จะเพิ่มขึ้น
ค่ะ
และแน่นอนครับ ยอดขายในวันที่เราทำ volunteer มากกว่าปกติครับ
ค่ะตัว Max Card Plus นี่มันคืออะไรยังไงคะ
บัตรสีแดงตัวนี้ครับ เป็นบัตรที่มีมูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ค่ะ
บัตรนี้ใช้สิทธิประโยชน์ หนึ่ง ปี มีส่วน benefit เกือบเกือบ หนึ่งหมื่น บาท
โอ้โฮ
บัตรนี้เติมน้ำมัน สองร้อย ลิตรต่อเดือน
ค่ะ
มีส่วนลด ห้าสิบ สตางค์ เติมน้ำมัน หนึ่ง เดือนเนี่ยได้ส่วนลด หนึ่งร้อย บาท
ค่ะ
อันที่สองนะครับ ถ้าสำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟ เรามีส่วนลดกาแฟให้ในราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
สิบ แก้ว
ค่ะอันนี้คือต่อเดือน
ต่อเดือนครับ
แล้วพอเดือนถัดไปล่ะคะ
เดือนถัดไปก็จะได้เหมือนเดิม
เป็นบัตรสีแดง
ครับ
ค่ะถ้าคนถือบัตรเขียวอยู่แล้วมาสมัครบัตรแดงนี่
สมัครได้แล้วก็แต้มในบัตรสีเขียวโอนเข้าไปในบัตรสีแดงได้ ถ้าจะไปเปลี่ยนยางเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องซ่อมบำรุงในออโต้แบคได้ส่วนลด เข้าซื้อของใน Max Mart ได้ส่วนลด ได้ประกันภัยพรบฟรี
เท่ากับว่าวันนี้เนี่ยสถานีบริการน้ำมันเนี่ยไม่ได้เพียงแค่ขายน้ำมันเท่านั้นแต่ว่าขาย service ขายบริการด้วยอันนี้เป็นหัวใจสำคัญในการดึงดูดผู้เติมน้ำมันเห็นว่าจะมี Service Master ด้วย
เรามีการรับสมัครนะครับ เราคัดนะครับ คนเป็นร้อยคนกว่าจะได้ Service Master นี่อาจจะได้แค่ ห้าถึงสิบ คนเท่านั้นเอง
ค่ะ
Service Master เนี่ยมาเพื่อบริการในสถานีบริการน้ำมัน Service Master จะมาช่วยพูดคุยกับลูกค้า
ค่ะ
ในสถานีบริการน้ำมัน แนะนำในเรื่องผลประโยชน์ พูดคุยในมุมของสอบถามลูกค้าว่ามีความต้องการอะไร Service Master เนี่ยเราทำตรงนี้มาเป็นปีที่สี่แล้วเหมือนกัน ผมถือว่า Service Master เป็น Service Innovation ซึ่งเราแตกต่างจาก ค่ายอื่นๆอย่างชัดเจนนะครับ แล้วมันพิสูจน์แล้วว่าการมี พี ที Service Master ยอดขายเพิ่มขึ้น
Service Master นี่เห็นหน้าตาดีๆกันทั้งเลยต้องคัดหน้าตาคัดการศึกษาไหมคะ
เรามีระบบการ train เราปรับบุคลิกภาพ เราใช้จอระเบิด power มาปรับเสื้อผ้าหน้าผมให้น้องๆดูออกมาโอเคเลย
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่ พี ที ทำคือเป้าหมายคือ
วันนี้ เราอยากจะสร้างความแตกต่างในเรื่องการบริการจริงๆ ผมอยากจะให้ลูกค้าพูดว่าถ้าเรื่อง service ต้องนึกถึง พี ที
วันนี้ส่วนแบ่งตลาดของ พี ที เท่าไหร่คะ
ก็วันนี้ส่วนแบ่งการตลาดเรายังเป็นเบอร์สองนะครับในทุกช่องทาง
เอาละค่ะนี่คือการขับเคลื่อนเชิงรุกนะคะของปั๊ม พี ที นะคะที่เน้นเรื่องของ service เพิ่มมากขึ้นของมากขึ้นไปอีกนะคะเพื่อที่จะเพิ่มยอดขายแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ
และทั้งหมดนี้คือ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage ทาง YouTube ที่ขึ้นบนหน้าจอนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ
อมรินทร์ทีวี